กตัญญูหรือว่าบุญคุณเราใช้คำว่า die Dankbarkeit ถ้าเราจะบอกว่าเขาชอบทวงบุญคุณ Er verlangt Dankbarkeit หรือถ้าเราอยากจะพูดว่าเวลาที่เราทะเลาะกัน เขาชอบทวงบุญคุณกับฉันอ่า Wenn wir uns streiten นะ verlangt er immer Dankbarkeit von mir นะคือเวลาที่เราทะเลาะกัน เขาชอบทวงบุญคุณกับฉันเสมอ หรือนะพูดในรูปแบบของอดีต perfect นะอาจจะบอกว่า Er verlangt immer Dankbarkeit wenn wir uns gestritten haben นะก็คือเขาทวงบุญคุณนะเวลาที่เราทะเลาะกันนะเอาประโยคไหนไปใช้ก็ได้นะความหมายเหมือนกัน คือชอบทวงบุญคุณเรานะคะเวลาที่ทะเลาะกันนั่นเองนะเราพูดดูค่ะ